เจริญสุข ท่านผู้รับฟังรายการธรรมทัศน์ รายการธรรมทัศน์ของเราก็ มาพบกับ ผู้รับชมรับฟัง ของ MVTV เป็นประจำ ในทุกๆคืนวันอาทิตย์ การฟังธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ ดี เพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้จิตใจของเรา ได้ สัมผัสกับสิ่งที่ดีๆ เกี่ยวกับพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ หรือว่าในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราได้รับฟังข้อคิดความเห็น ที่ ดีงามเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต ก็จะสามารถทำให้เราได้ ความนึกความคิดที่ดีงาม แล้วก็นำเอามาใช้ปรับปรุงชีวิตของเราพัฒนาชีวิตของเรา เพราะชีวิตของคนเรานั้นต้องพัฒนา ถ้าไม่พัฒนาปล่อยไว้เฉยๆ ชีวิตก็มีแต่ อับเฉาไป หรือว่าว่างเปล่าไป ท่านอาจจะบอกว่าไม่ได้ว่างเปล่า ก็มีความสนุกสนาน เที่ยวเล่นเฮฮา อยากทานอะไรก็ไปหาทานอยากดูอะไรก็ไปหาดู อยากฟังอะไรก็ไปหาฟัง หรือว่าอยากจะได้เสื้อผ้าสวยๆก็ไปหามาซื้อมาใส่ อยากได้บ้านสวยๆก็เก็บสตุ้งสตังไว้ซื้อเอาสร้างเอา อยากได้รถคันงามๆนั่งก็ไปหาซื้อ รถคันงามๆมานั่ง อะไรอย่างนี้เป็นต้นท่านก็คิดว่า มันก็ไม่มีอะไรบกพร่องเนี่ย ชีวิตก็สมบูรณ์อยู่ ถ้าดูในทางโลก ชีวิตก็น่าจะสมบูรณ์ ถ้าทุกคนทำได้อย่างนั้นมีอย่างนั้นพร้อม แต่เนื่องจากว่า ชีวิตของคนแต่ละคนที่เกิดมาในโลกนี้ เราเกิดมาในสถานะหรือในสถานที่ที่แตกต่างกัน บางคนก็ไม่สามารถจะหาสิ่งเหล่านั้นได้ แต่บางคนก็หาได้ง่าย แต่ชีวิตของคนเราที่เกิดมา จะเป็นคนสูงคนต่ำคนดีคนไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เถอะ เวลาของชีวิตของแต่ละคนนั้นมีเวลาจำกัด ทุกคน มาสู่โลกนี้ ในลักษณะของ ผู้เยี่ยมเยียน ไม่ได้มาในลักษณะของผู้ที่อยู่ประจำแต่เราคิดว่าเราจะมาอยู่ประจำอยู่กับโลกนี้ เรามองไม่ออกคิดไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะย้ายจากโลกนี้ไปแล้วเป็นยังไง แต่ถ้า เรานึกถึงว่าเราเคยมีญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย หรือเราเคยได้ไปงานศพใครก็ตามเถอะ ที่เราเคยรู้จัก พอไปถึงเราก็เห็นแต่รูปตั้งอยู่ แต่เจ้าของรูปนั้น นอนอยู่ในโลงแล้ว แต่ที่นอนอยู่ในโลงนั้นก็เป็นแต่เพียงร่างกาย ปราศจากจิตใจ ชีวิตไม่มีแล้ว แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนเขาไปไหน ก็ไม่รู้เราก็เพียงแต่ว่า ถึงเวลาวันเผาก็ไปร่วมกันเผาเผาแล้วก็จบกันไป โดยหารู้ไม่ว่า สิ่งเหล่านั้นมันกำลังจะมาถึงเราเอง ไม่ช้าหรือเร็ว แล้วอะไรคือความหมายของชีวิต บางคนก็บอกว่าช่างมันเถอะตายแล้วก็แล้วกันไปจะไปไหนก็ช่างจะเป็นอะไรก็ช่าง หรือวันพรุ่งนี้มะรืนนี้วันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างวันนี้ขอให้ฉันสนุกก็แล้วกัน ทีนี้ถ้าวันนี้สนุก แต่วันหน้าชีวิตยังมีอยู่ แต่ชีวิตวันหน้ามันเป็นทุกข์จะทำยังไง เพราะการไม่เอาใจใส่ไม่เตรียมตัวพร้อมในวันนี้เพื่อวันข้างหน้า ชีวิตในวันข้างหน้าก็อาจจะประสบกับปัญหา และเมื่อประสบกับปัญหามีความทุกข์แล้วใครช่วยได้ ก็จะไม่มีใครช่วยเราได้ การที่คนเรารู้จักเตรียมตัวพร้อม มันก็มีประโยชน์ เพราะอะไรท่านบอกว่ามันมีอดีตก็มีปัจจุบัน มีปัจจุบันก็มีอนาคต เมื่ออดีตนั้นมันผ่านมาแล้ว ดีบ้างชั่วบ้างเราก็เห็นอยู่ แล้วก็มันผ่านเลยไป เอาอะไรคืนมาก็ไม่ได้ แม้แต่วันเดือนปีที่มันผ่านไปก็เอาคืนมาไม่ได้ ตอนนี้จะสิ้นปี 2554 อีกแล้ว ปีต้นๆตอนหรือว่าตอนต้นปีเราก็จัดฉลองกันอย่างสนุกสนานสนองปีใหม่กันมีความสุขก็ชั่ววันสองวันเท่านั้นเอง แป๊บเดียวมันก็ผ่านเป็นปีเก่าอีกแล้ว นี่ก็เช่นเดียวกันอีกไม่นานแล้วก็จะฉลองปีใหม่ แล้วมันก็คงจะเป็นปีเก่าไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ทุกคนก็ลืมวันปีใหม่ไปแล้วผ่านไป แต่ที่จริงการที่เรามีปีใหม่นั้นหรือมีปีเก่านั้น วันเดือนปีมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เขาจัดเป็นปฏิทินไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เราระลึกถึงว่า วันคืนมันมีความล่วงไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ให้เราได้พิจารณา ให้เราทุกคนได้พิจารณาว่า วันคืนมันล่วงไป แล้วเหมือนกับกระแสน้ำที่ผ่านไปมันไม่ไหลย้อนกลับ วันเวลาที่ผ่านไปก็ไม่ไหลย้อนกลับ แล้วเมื่อไม่ไหลย้อนกลับแล้วเนี่ย เราทำอะไรได้ สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย ถ้าจะเปรียบเทียบกับเหมือนน้ำท่วมถ้ามันผ่านไปแล้วมันอาจจะ เหลือคราบ น้ำเข้าไว้เหลือโคลนเหลือตมเข้าไว้ ให้เราได้มองเห็นว่า มัน พาเอาสิ่งที่ สกปรกมาทำให้เปื้อนเปรอะนะ แล้วก็ก่อให้เกิด เชื้อราเชื้อโรคต่างๆ ขึ้นในบ้านหรือว่าในที่ที่น้ำมันมาท่วม อันนี้เราก็จะเห็นว่า วันเวลาที่ผ่านไปเหมือนกระแสน้ำที่ผ่านไปนั้น ถ้าเราไม่ได้ดูแลไม่ได้ป้องกันนั้น มันก็อาจจะนำสิ่งที่ไม่ดีมาแล้วก็เหลือสิ่งที่ไม่ดีไว้ แต่ในขณะที่วันเวลาผ่านมา ปัจจุบันนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่นั้นเราก็ตั้งสติได้ว่า นึกถึงพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า คนจะดีก็เพราะกรรมคนจะเลวก็เพราะกรรม คนเราเกิดมาแล้วไม่มีใครไม่ทำกรรมอย่างที่กล่าวแล้วก็คือ การทำการพูดการคิดนั้นมันเป็นวิสัย ของคนและสัตว์ทั้งหลายที่จะต้องทำพูดคิดกันอยู่ตลอดเวลา และพระพุทธองค์ตรัสว่าคนจะดีก็เพราะกรรมคนจะเลวก็เพราะกรรม คนเราถ้า พูดดีทำดีคิดดีเนี่ย แล้วก็ทำในสิ่งนั้นอยู่เสมอ ดังที่รายการนี้แล้วก็อาตมาก็นำมาพูดอยู่เสมอย้ำๆซ้ำๆเพื่อให้เราได้เกิดความคิดว่า คนเราจะดีนั้นก็เพราะว่าทำกรรมดีอยู่เสมอสั่งสมกรรมดีอยู่เสมอจะพูดก็พูดแต่สิ่งที่ดีจะทำก็ทำแต่ในสิ่งที่ดี ทำนี่หมายความว่าทำทางกายพูดนี่หมายความว่าพูดทางวาจา นึกคิดนี่นึกคิดทางจิตใจ <coughs> มันคนเราถ้าคิดดีจิตใจมันก็ดีงาม อย่างเช่นคนบางคนเป็นคนมีเมตตากรุณา เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ก็เป็นคนที่มีจิตใจงาม แต่คนบางคนตรงกันข้ามปล่อยให้ความอิจฉาริษยาความโกรธความเกลียดเข้ามาครอบงำจิตใจแล้วก็เห็นเป็นของดีอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเรา ตื่นเต้นกันเรื่องประชาธิปไตย แต่เราก็ไม่รู้จริงๆว่าไอ้ประชาธิปไตยนั้นมันเป็นยังไง ประชาธิปไตยถ้าไม่มีธรรมาธิปไตยเข้าไปกำกับมันเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ ประชาธิปไตยคนจะเป็นใหญ่คนทั่วไปจะเป็นใหญ่เราเอาการปกครองในเรื่องของ ชาวต่างชาติที่เขา เมื่อไม่มีหัวหน้า ไม่มีพระมหากษัตริย์อย่างในประเทศ อเมริกาไม่มีพระมหากษัตริย์ก็ต้องหาคนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีกัน แล้วก็เล่นการเมืองกัน ทั้งสะอาดและไม่สะอาดแล้วก็อย่างที่ทั่วโลกก็รู้กัน ทีนี้พอเสร็จแล้ว เราก็ อาศัยอำนาจของคำว่าประชาธิปไตย บางทีก็ทา เป็นการลบหลู่คนที่มีคุณคนที่ควรบูชาคนที่ควรนับถือหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง ซึ่งท่านก็ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมาเป็นเวลายาวนาน เราก็อาจจะลุกขึ้นมาว่าประชาธิปไตยฉันต้องด่าได้ ฉันต้องพูดผรุสวาจาได้ ตามสิทธิ ที่ฉันเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าฉันไม่ได้มีอำนาจปกครองด้วย แล้วก็ไป หาผู้หาคนมา รวมตัวกันเพื่อที่จะคิดว่า เราจะต้องเอาอำนาจประชาธิปไตยมาอยู่ในมือของเรา มันก็เลยเป็นประชาธิปไตยแต่ที่ประชาธิปไตยที่ไม่มีธรรมาธิปไตยก็คือไม่มีธรรมะไม่มีสัมมาคารวะ ไม่มีความเป็นพหูสูตร ไม่มีความเป็นผู้ที่คงมีประสบการณ์ชีวิตที่ดีงาม แล้วก็ การพูดการจาก็ไม่มีสัมมาคารวะไม่มีสุภาษิตาวาจาก็คือไม่มีถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานเป็นวาจาที่เป็นสุภาษิต แล้วก็เลยกลายเป็นตัวอย่างกับคนอื่นๆต่อไปก็คิดว่าการเป็นประชาธิปไตยนั้น นักการเมืองต้องออกมาด่ากัน ต้องด่ากัน หรือว่าก็ด่ากระทบไปถึงคนอื่นด้วยอะไรอื่นด้วยเราก็เห็นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไม่งามอันนี้ลักษณะอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของมิจฉาวาจานะบางทีก็เป็นการพูดยุยงส่งเสริมให้แตกแยกกัน น้ำท่วมมา อุทกภัยใหญ่เกิดขึ้น ทุกคนก็มีความลำบากประสบการณ์ของชีวิตก็คือ ในประเทศไทยของเราเป็นเมืองลุ่มน้ำ น้ำที่ตกจากทางเหนือก็จะไหลมาสู่ทางใต้ทางภาคกลางภาคแล้วก็ลงทะเล มันก็เป็นอย่างนี้มาเป็นเวลานานตั้งแต่เราก่อนเราเกิดตั้งแต่บรรพบุรุษ สุโขทัยอยุธยาอ่างทองเรื่อยมาจนถึงกรุงเทพมหานครนี่เป็นเมืองที่น้ำท่วม บางปีน้ำน้อยหน่อยก็น้ำก็จะไม่ท่วมแต่ก็น้ำก็หลากมาไม่ใช่อาจจะไม่มาก แต่ว่าก็มีทุกปีถ้าน้ำน้อยก็เกิดภัยแล้งขึ้นอีกแต่ถ้าน้ำมาก ก็อาจจะท่วม แต่ในประเทศไทยเราก็เคย เดี๋ยวนี้เรือนไทยที่เรียกว่าเกือบจะสูญพันธุ์หรือน้อยลงไป ก็เพราะว่าเรือนไทยนั้น คนตั้งแต่โบราณโบราณรู้กันอยู่ว่าเมืองเราเป็นเมืองน้ำท่วม ถึงเวลาฤดูน้ำหลากน้ำก็จะหลากมาเขาทำยังไงเขาก็ปลูกบ้านกันใต้ถุนสูง ใต้ถุนสูง แล้วใต้ถุนบ้านนั้นก็ส่วนมากก็จะเป็นพื้นดิน ฤดูแล้ง ทุกคนก็นั่งทำงานกันใต้ถุนบ้านจากตอกอะไรอะไรทำทอผ้าอะไรกันอยู่ใต้ถุนบ้าน พอหน้าน้ำจะมาทุกคนก็เก็บของแล้วก่อนน้ำจะมาก็เก็บของเก็บขึ้นบ้าน เก็บขึ้นบ้าน เรือแพก็จะมีอยู่กับทุกบ้าน ก็เอาเรือลงมา ทำความสะอาด ดูว่ามันมีรอยรั่วไหมก็เอาชันมายากัน มี พายมีอะไรเตรียมไว้เรียบร้อย วัวควายก็เอาขึ้นโคก พอเสร็จแล้วเวลาน้ำหลากมาทุกคนก็ อยู่กับน้ำได้เพราะรู้ตัวอยู่แล้วว่าน้ำมันจะมาแล้วน้ำมันก็ค่อยๆขึ้น จากคลองขึ้นมาเต็มตลิ่งจากเต็มตลิ่งก็ค่อยขยายไปในภาคพื้นใต้ถุนบ้านเข้าไปหมดไปถึงที่นู่นที่นี่แล้วก็ค่อยสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาส่วนมากก็อยู่บางแห่งก็สูงเรื่อยๆใต้ถุนบ้าน บางแห่งก็ท่วมมากจริงๆก็ถ้าสร้างบ้านเตี้ยไปหน่อยก็อาจจะถึงพื้นบ้าน แต่ปีนี้อาตมาโทรไปแถวอยุธยาไปถามพระที่วัด แถวอยุธยา บางปะหันว่าเป็นยังไงท่านบอกโอ้โหปีนี้มันมากจริงๆมันไม่ได้ท่วมแค่ใต้ถุนกุฏิมันขึ้นมาถึงพื้นกุฏิเลยแล้วบอก จำวัดกันยังไงก็บอก เอาไม้หนุนเตียงเข้าเพราะว่าในห้องนอนมันก็มีแต่น้ำเต็มไปหมดเข้าไปในกุฏิในห้องนอนเต็ม ก็ต้องนอนกันบนเตียงนอนบนเตียงแล้วก็ต้องหนุนขาเตียงให้สูงขึ้น เรียกว่านอนกันในน้ำมันก็จะเย็นฉ่ำกันไปตามๆกันนี่ก็เพราะว่าเมืองน้ำแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกปีนะเราก็เห็นว่า ประมาณเห็นตามที่บันทึกที่เรายังไม่เกิดเขาบอกว่า 2467 ก็เคยน้ำท่วมใหญ่ มา 2485 2485 แถวพระบรมรูปทรงม้านี่ก็พายเรือกันได้คนกรุงเทพสมัยก่อนก็ยังมีการพายเรือกันเลย พอมาปี 2526 น้ำก็ท่วมเยอะ น้ำก็ท่วมเยอะ แล้วก็มาปี 2538 น้ำก็ท่วมเยอะ ก็ได้ว่าห่างกัน10 กว่าปีหรือ20 ปีก็มีท่วมใหญ่กันทีนึง แล้วปีนี้ 2554 น้ำก็มากันใหญ่โตทีเดียว เสร็จแล้วก็โทษกันใหญ่ว่าคนนั้นก็โทษคนนี้คนนี้ก็โทษคนนั้นว่ากักน้ำไว้มากบ้างเปิดประตูน้ำมากไว้บ้างอะไรก็ไม่รู้ ก็เอาเถอะมันท่วมมาแล้ว ผู้คนต่างๆที่เมื่อก่อนนี้น้ำไม่ค่อยได้ท่วมมากหมู่บ้านจัดสรรอะไรต่างๆนี่เราก็บางทีไปสร้างเตี้ยกันติดพื้นดินไปหมดแล้วเราไม่ได้สร้างบ้านใต้ถุนสูงอย่างสมัยเก่า พอไม่ได้สร้างบ้านใต้ถุนสูงอย่างสมัยเก่าไอ้ตอนน้ำมันไม่ท่วมก็อยู่สบายดีหรอก แต่พอน้ำท่วมมาเนี่ย ก็มีปัญหาแล้วบางแห่งก็บอกว่าหมู่บ้านนี้มันไปฝังทางน้ำอยู่ถนนรถต่างๆที่เราตัดอยู่ออกต่างจังหวัดบางทีก็ฝังทางน้ำที่น้ำเขาเคยไหลสะดวก เมื่อก่อนนี้ ก่อนที่จะสร้างสุวรรณภูมิ อาตมาก็เคยได้ยินว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงทักว่า อู่ตะเภานั้นน่ะ หนองงูเห่านั้นน่ะมันเป็นแหล่งน้ำเขานะมันเป็นแหล่งรับน้ำเขานะ ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจ แต่พอน้ำท่วมมาครั้งนี้ก็เข้าใจทีเดียวถึง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงรู้เรื่องน้ำในประเทศไทยแล้วก็ทำมาเป็นเวลายาวนานเพื่อประโยชน์สุขของมวลชนเนี่ย ทรง ครองสิริราชสมบัติแต่ไม่ได้มีพระราชอำนาจสมบูรณ์ อย่างสมัยก่อน เพราะฉะนั้นพระองค์ก็สั่งการอะไรไม่ได้พระองค์ก็ทำในสิ่งที่พระองค์ทำได้จนพระองค์ตรัสว่าเป็นการปิดทองหลังพระแล้วก็ชวนผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจดีงามต่อประเทศชาติช่วยกันปิดทองหลังพระก็คือทำความดีไปทำดีไปพระองค์ก็มีโครงการในพระราชดำริถึง 4,000 กว่าโครงการก็ทำเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนโดยเฉพาะโครงการน้ำนี่เพราะฉะนั้นพระองค์ก็รู้เรื่องน้ำเรื่องอะไรดีตลอดถึงว่าเวลาหน้าแล้งก็ยังคิดทำฝนเทียมให้กับประชาชนได้ มีน้ำใช้ในเวลาที่ ฝนมันไม่ตกฝนแรงก็ไปทำให้ฝนตกได้อีกนี่ก็เป็นกฤษฎาภินิหารในด้านสติปัญญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ก็เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม นี้ก็พูดถึงว่าที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วในปี 2538 พระองค์ก็มีพระดำรัสถึงเรื่องของ Flatway ก็คือว่า ทางน้ำไหล ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปขุดคลองหรือไปทำท่อให้มันราคาแพงมากมายเพียงแต่ว่าใช้ที่บริเวณสักประมาณ 1 กิโลเมตรนะหรือครึ่งกิโลเมตรเนี่ยกำหนดไว้ว่า ทางนี้ไม่ให้ไปมีสิ่งก่อสร้างไปขวางทางน้ำซึ่งเวลาฤดูน้ำแล้วน้ำมันจะหลากลงมาที่จะต้องไหลลงทะเลเนี่ย เป็นไปได้ไหมทำถนนไว้สองข้างทาง ให้มันสูงกลายเป็นเขื่อนแล้วก็ใช้เป็นถนนได้ ในขณะเดียวกันในบริเวณระหว่าง1 กิโลของถนนทั้งสองสายเนี่ย ไม่ให้มีสิ่งก่อสร้างไปปลูกสร้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างเป็น นิคมอุตสาหกรรมหรืออะไรเนี่ยซึ่งเป็นกลายเป็นนิคมมีกรรมไปแล้วจมน้ำไปหมดเนี่ยเพราะไปสร้างในที่ลุ่มน้ำโดยเฉพาะก็คือ พระนครศรีอยุธยาเป็นต้นเนี่ย ทีนี้พอถ้าทำไว้อย่างนั้นแล้วเนี่ย ในฤดูปกติก่อนที่น้ำจะหลากมาก็ปลูกข้าวปลูกอะไรปลูกผักปลูกหญ้ากันได้ตามปกติ สามารถเป็นไร่เป็นไร่เป็นสวนผักเป็นสวนผลไม้ล้มลุกอะไรต่างๆเนี่ยตลอดถึงปลูกข้าว แต่พอเวลาหน้าน้ำหลากมาแล้วก็ใช้ที่บริเวณนั้นกลายเป็นลำคลองกลายเป็นแม่น้ำ ให้น้ำเขาไหลไปโดยธรรมชาติ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนสูงอะไรตอนนี้ก็จะต้องลงทุนบ้างก็คือว่าย้ายบ้านย้ายเรือนอะไรต่างๆย้ายสิ่งที่เรากำหนดขอบเขตไว้ว่าจะเป็น แฟลตเวย์ก็คือทางน้ำไหลทางน้ำไหล ก็ดูว่า ถ้าทำตามที่พระองค์ทรงตรัสก็ ไม่ต้องลงทุนอะไรกันมากมายก็ลงทุนก็คือตัดถนนก็คือได้ถนนใช้ด้วยได้ถนนใช้ด้วยในขณะเดียวกันก็ สถานที่เหล่านั้น ก็เพียงเป็นทุ่งไร่ ทุ่งนา สามารถจะปลูกผักปลูกหญ้า อะไรต่างๆเนี่ยอาหารที่จะ มาเลี้ยงประชาชนหรือว่าเป็นสินค้าออกไปจำหน่ายได้ แล้วก็มีถนนให้ขนส่งได้สะดวกอีกด้วย มีถนนให้ขนส่งได้สะดวกเพราะว่า ถนนที่ทำเป็นเขื่อนไว้สองข้างนั้นนะ สำหรับไว้ ให้น้ำได้ไหลได้เนี่ยก็เป็นถนนอย่างดีเลยเป็นถนนอย่างดี การขนพืชผัก ไปจำหน่ายหรือไปบริโภคก็สามารถจะ ขนได้สะดวก แล้วก็ผู้ที่จะไปทำไร่ทำสวนอยู่ในบริเวณนั้นก็สามารถที่จะ ขับรถเข้าไปทำได้นะไม่ต้องขี่เกวียนไปทำอย่างสมัยก่อน นะวัวควายก็เอาไปเลี้ยงอยู่ในบริเวณนั้นก็เป็นปุ๋ย แล้วเวลาน้ำหลากมาแล้วเนี่ยน้ำมันไหลผ่านไป นะบางแห่งก็อาจจะทำเป็นแก้มลิงเก็บไว้ได้อีกนะ เสร็จแล้วน้ำหลากมานั้นก็พาปุ๋ยธรรมชาติมาใส่ ใน ดินบริเวณนั้นได้อีกก็ทำให้ดินที่เป็นแฟลตเวย์นั้นน่ะอุดมสมบูรณ์ เหมือนกับริมฝั่งแม่น้ำโขงหรือริมฝั่งอะไรแม่น้ำใหญ่ๆที่เวลาน้ำลดแล้วเนี่ย หาดมันขึ้นคนเขาก็ไปปลูกผักปลูกอะไรกันงดงามเพราะว่าได้ปุ๋ยธรรมชาตินะได้ปุ๋ยธรรมชาติ นี่ก็เป็นการที่เราพูดถึงว่า ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากอุทกภัย นะ ทีนี้คนเรานั้นก็อาศัยภัยธรรมชาติแล้วมาโจมตีกันมาด่าว่ากันเราก็คือเราคนไทยด้วยกันอยู่ในประเทศนี้ มันก็มี ผิดพลาดบางทุกคนถ้าทุกคนทำอะไรด้วยเจตนาดีไม่มีเจตนาแอบแฝงไม่ได้เพื่อผลประโยชน์อะไร ทำดีแล้วเราก็มาช่วยกันปรับปรุงประเทศชาติของเราวางแผนช่วยกันนึกช่วยกันคิดช่วยกันทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะมันเป็นประโยชน์ที่จะวางแผนต่อไปในอนาคต ทีนี้ถ้าหากว่าเราวางแผนกันได้อย่างนี้มันก็จะทำให้ ประเทศชาติของเราลูกหลานของเราที่จะอยู่ไปในอนาคตนั้นนะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขประเทศนี้จะเป็นปฏิรูปประเทศเป็นประเทศที่น่าอยู่ แล้วก็ป่าไม้ที่เราตัดกันไปมากมายนั้นนะถ้าเป็นไปได้กรมป่าไม้ควรจะเป็นกระทรวงป่าไม้ขึ้นมา ทำการ ดูแลป่า ที่มันเสื่อมโทรมไปแล้วก็จัดปลูกขึ้นมาใหม่ แล้วก็กระทรวงเกษตรก็พากันจัดสถานที่ให้คนทำไร่ทำนาทำสวนได้มีที่ทำกินอย่างสมบูรณ์อันนี้ก็จะทำให้ประเทศชาติของเราเป็นประเทศชาติที่น่าอยู่เพราะฉะนั้น ช่วงแรกนี้ก็คงจะคุยกับท่านทั้งหลายทั่วๆไปช่วงข้างหน้าพอมาพูดถึงว่าประเทศที่น่าอยู่ ตามหลักพระพุทธศาสนานั้นเป็นอย่างไรตอนต่อไปก็จะได้สนทนาให้ท่านทั้งหลาย ฟัง